น้ำมะพร้าว ดื่มเวลาไหนถึงจะดีที่สุด และข้อห้ามของการดื่มน้ำมะพร้าวคืออะไรมาฟังกัน
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ
สำหรับสาวๆนะครับเคยได้ยินไหมว่าน้ำมะพร้าวช่วยให้ผู้หญิงดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลแถมยังช่วยบำรุงร่างกายปรับฮอร์โมนผู้หญิงได้อย่างสมดุลเรื่องนี้เท็จจริงแค่ไหนแล้วควรดื่มปริมาณเท่าไหร่เวลาไหนถึงจะดีที่สุดและข้อห้ามของการกินน้ำมะพร้าวเป็นอย่างไรฟังกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อฟังสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ มาฟังประโยชน์ของมะพร้าวกัน น้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนเอสโตรเจนช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง ขาวนวลขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ น้ำมะพร้าวมีส่วนสำคัญอย่างมากต่อการสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน ทำให้ผิวยืดหยุ่นกระชับเต่งตึง ชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้เป็นอย่างดี เนื้อมะพร้าวอ่อนและน้ำมันมะพร้าวอ่อนมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับร่างกายอย่างครบถ้วนเช่นวิตามินซีวิตามินบีกรดอะมิโนธาตุแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุเหล็กและไขมันที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย น้ำมันมะพร้าวเป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาติที่ทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นแก้กระหายน้ำร่างกายดูดซึมได้ภายในห้านาที น้ำมะพร้าวเป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็นจึงช่วยดับร้อนในร่างกายแก้ร้อนในช่วยล้างพิษขับพิษขับของเสียออกจากร่างกายหรือช่วยดีท็อกได้นั่นเอง ยังครับยังสำหรับประโยชน์ของน้ำมะพร้าวยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ แต่ยังช่วยปรับสมดุลของร่างกายในช่วงที่ร่างกายมีความเป็นกรดสูงเพราะน้ำมะพร้าวมีความเป็นด่างทำให้กลไกการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายเป็นปกติได้ น้ำมะพร้าวเป็นน้ำเกลือแร่ตามธรรมชาติเหมาะสำหรับนักกีฬาเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากอุดมไปด้วยธาตุโพแทสเซียม ช่วยป้องกันการชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ภาวะความจำเสื่อมในสตรีวัยทองเพราะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงนั่นเอง น้ำมะพร้าวอ่อนช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจและช่วยรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจอีกด้วย ช่วยแก้อาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยการใช้น้ำมะนาวหนึ่งซีก บีบผสมกับน้ำมะพร้าวอ่อนแล้วดื่มได้เลย ช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียจากอาการท้องเสียท้องร่วงได้ และให้พลังงานหลังจากสูญเสียน้ำและเกลือแร่ในร่างกายได้เป็นอย่างดี ดื่มน้ำมะพร้าวแบบไหนดีที่สุดมาฟังกัน น้ำมะพร้าวมีข้อมูลทางโภชนาการจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลระบุว่าหากดื่มน้ำมะพร้าวช่วงก่อนมีประจำเดือนจะทำให้ประจำเดือนเลื่อนหรือมาช้ากว่าปกติทั้งนี้เกิดขึ้นเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะครับผู้ชายไม่เกี่ยว แต่ว่าก็ไม่ใช่กับผู้หญิงทุกคนเพราะว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างดังนี้ ปริมาณน้ำมะพร้าวที่ดื่มหรือว่าฮอร์โมนในน้ำมะพร้าวแต่ละลูกนั้นซึ่งมีไม่เท่ากันการตอบสนองต่อฮอร์โมนเนื่องจากในน้ำมะพร้าวของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันเช่นเดียวกัน สำหรับการดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนอนจริงๆแล้วยังไม่มีสถาบันใดออกมารับรองหรือว่าวิจัยอย่างแน่ชัดแต่ก็มีกูรูสายสุขภาพละครับ หลายคนแนะนำว่าการดื่มน้ำมะพร้าวก่อนนอนเชื่อว่าจะช่วยฟื้นฟูและบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดีในขณะที่เรานอนหลับส่งผลให้การดูดซึมสารอาหารได้ดีช่วยชะลอความแก่ บำรุงผิวพรรณให้สดชื่นตื่นขึ้นมาผิวพรรณจะได้เปล่งปลั่งสดชื่นเยาว์วัย การดื่มน้ำมะพร้าวเพื่อชะลอความแก่สำหรับวัยรุ่นวัยเรียนหรือวัยที่เพิ่งเริ่มต้นเข้าทำงานสามารถดื่มน้ำมะพร้าวได้ทุกวัน วันละไม่เกินหนึ่งลูก และเราขอเน้นย้ำว่าควรเป็นน้ำมะพร้าวที่สดๆจากลูกมะพร้าวสะอาดปราศจากการปนเปื้อน ควรหาซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้นะครับ ส่วนผู้หญิงวัยกลางคนและสตรีวัยทองแนะนำให้ดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ลูกก็พอนะครับจะช่วยชะลอความแก่ ปรับสมดุลฮอร์โมนเพศของผู้หญิงได้เป็นอย่างดี เห็นประโยชน์เยอะๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะดื่มได้เยอะๆ เราก็มีข้อแนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคไตในการดื่มน้ำมะพร้าวด้วยนะครับ สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน แม้จะเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลน้อย แต่ในน้ำมะพร้าวแล้วก็ยังมีคาร์โบไฮเดรต ซึ่งก็ย่อย และเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่ดี ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ควรดื่มเยอะหรือบ่อยจนเกินไป แนะนำไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง ลูกต่อสัปดาห์ ผู้ป่วยโรคไต เนื่องมะพร้าวมีสารที่ช่วยขับปัสสาวะ ถ้าร่างกายขับปัสสาวะบ่อยๆ หรือมากเกินไปอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำได้ ผู้ป่วยโรคไต อาจหัวใจวายได้ แนะนำดื่มไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง ลูกต่อสัปดาห์เช่นเดียวกัน ผู้ป่วยหัวใจเต้นผิดจังหวะ เนื่องจากน้ำมะพร้าวนั้นมีโพแทสเซียมสูง ถ้าดื่มเยอะจนเกินไป อาจสร้างปัญหาให้หัวใจได้เช่นเดียวกัน แนะนำให้ดื่มไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ลูกต่อสัปดาห์เช่นเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับข้อมูลดีๆ จากพูดดีพูดเด่นเน้นสาระ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าท่านจะกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ฟังคลิปดีๆแบบนี้ เพื่อเตือน ให้ท่านได้ฟังเป็นคนแรก สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ